การพนัน
การจะทำให้เงินทองเพิ่มพูนขึ้นเป็นเรื่องยาก แต่การสูญเสียมันไปนั้นกลับง่าย และหนทางที่จะสูญเสียเงินทองได้ง่ายที่สุดคือการพนัน นักพนันทุกคนคือผู้แพ้ในที่สุด ถึงกระนั้น ผู้คนก็ยังชอบที่จะคาดการล่วงหน้าว่าเขาจะสามารถทำเงินได้มากมายจากการพนัน อาตมาจะเล่าเรื่องสองเรื่องเพื่อแสดงว่ามันอันตรายเพียงใดที่จะทำนายอนาคตแม้จะมีสัญญาณบอกเหตุก็ตาม เพื่อนคนหนึ่งตื่นขึ้นมาจากความฝันที่แจ่มชัดราวกับเป็นเรื่องจริงในเช้าวันหนึ่ง เขาฝันว่านางฟ้าห้าองค์ได้มอบไหห้าใบ บรรจุทองคำมูลค่ามหาศาลแก่เขาเมื่อเขาลืมตาขึ้นในห้องนอนของเขา ก็ไม่มีนางฟ้าสักองค์ และเฮ้อ ไม่มีไหบรรจุทองด้วย แต่มันช่างเป็นฝันที่ประหลาดแท้ๆเมื่อเขาเข้าไปในครัว เขาพบว่าภรรยาได้เตรียมไข่ต้มห้าฟอง และขนมปังปิ้งห้าแผ่นไว้เป็นอาหารเช้าให้เขา เขาเห็นจากหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าว่า วันนี้เป็นวันที่ห้าเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็คือเดือนห้า มันมีอะไรแปลกๆชอบกล เขาพลิกหนังสือพิมพ์ไปที่หน้าม้าแข่ง แล้วเขาก็ถึงกับอึ้ง เมื่อเห็นว่าที่สนามเอสคอตซึ่งมีห้าตัวอักษรคือ A S C O T การแข่งรอบที่ห้า ม้าเลขที่ห้ามีชื่อว่า นางฟ้าทั้งห้า หรือ Five Angels ความฝันนั่นเป็นลางดีเขาลางานในบ่ายวันนั้นไปถอนเงิน ห้าพัน เหรียญแล้วไปสนามแข่งม้า เขาไปที่เจ้ามือรับแทงม้าช่องที่ห้าเพื่อแทงม้าเลขที่ห้าในรอบที่ห้าชื่อนางฟ้าทั้งห้าด้วยวงเงิน ห้าพัน เหรียญเพื่อจะชนะ ความฝันของเขาต้องไม่พลาดแน่ๆเลขห้านำโชคต้องไม่พลาด และความฝันของเขาก็ไม่พลาดจริงๆ ม้าตัวนั้นเข้าเส้นชัยเป็นตัวที่ห้า เรื่องที่สองเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ เมื่อสองสามปีก่อน ชายชาวออสเตรเลียน แต่งงานกับหญิงชาวจีนจากสิงคโปร์ ครั้งหนึ่ง เมื่อทั้งสองกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่สิงคโปร์ บรรดาพี่เมียน้องเมียของเขากำลังจะไปสนามแข่งม้าในตอนบ่าย จึงได้ชวนเขาไปด้วย เขาตกลง ก่อนที่พวกเขาจะไปสนามแข่งม้า เขาต้องแวะที่วัดพุทธที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เพื่อจุดธูปบูชาและสวดมนต์อ้อนวอนขอให้มีโชค เมื่อเขาไปถึงวัดเล็กๆนั้น เขาเห็นว่ามันสกปรกเลอะเทอะไปหมด พวกเขาจึงคว้าไม้กวาด ไม้ถูพื้น ถังน้ำ จัดการทำความสะอาดวัดจนเรียบร้อย แล้วจึงจุดธูปบูชาสวดมนต์อ้อนวอนขอให้โชคดี เสร็จแล้วจึงตรงไปสนามแข่งม้า พวกเขาหมดตัวกันย่อยยับ คืนนั้น เขยชาวออสเตรเลียน ฝันถึงการแข่งม้า เมื่อเขาตื่นขึ้น เขายังจำชื่อม้าที่ชนะได้แจ่มชัด เมื่อเขาอ่านหนังสือพิมพ์ Straits Times เขาเห็นมีชื่อม้านั่นเข้าแข่งในบ่ายวันนั้น จึงโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวดีนี้แก่บรรดาพี่เมียน้องเมียของเขา ทุกคนปฏิเสธที่จะยอมเชื่อว่า ดวงวิญญาณจีนที่ดูแลรักษาวัดในสิงคโปร์ จะให้ชื่อม้าตัวที่จะชนะกับคนผิวขาว พวกเขาจึงไม่สนใจใยดีกับความฝันนั้น เขยชาวออสเตรเลียน ได้ไปที่สนามแข่งม้า เขาแทงม้าตัวนั้นด้วยเงินก้อนโต แล้วม้าตัวนั้นก็เข้าวิน ดวงวิญญาณที่วัดจีนต้องชอบฝรั่งออสเตรเลียนเป็นแน่ บรรดาพี่เมียน้องเมียของเขารู้สึกพลุ่งพล่านด้วยความโกรธ